สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu d-max นะครับ เป็น d-max โฉมแรกนะฮะตัวนี้ฮะ ติดตั้งนะครับ เบาะญี่ปุ่นพร้อมกับแอร์แขวน แครี่บอย หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ มีการติดตั้งพัดลมเสริมเข้าไปนะครับ ในชุดของ แครี่บอย นะฮะ เขาจะมีพัดลมนะครับ ด้านหน้านะครับพัดลมตรงนี้นะฮะบริเวณนี้ จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับ เป็นการติดตั้งพร้อมกับ แอร์แขวนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการติดตั้งนั้นเป็นยังไงนะครับ นะครับ เปิดมาเราจะเห็นเบาะญี่ปุ่นสวยงามเลยนะครับ เบาะญี่ปุ่นตัวนี้เป็นสีเทานะฮะ ตัดด้วยสีขาวนะครับ ขาวลายแบบนี้ฮะ เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นขาวลายแบบนี้ stitching เดินด้ายคู่นะครับ ฮะ อันนี้เป็นเบาะญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ด้านบนของเบาะญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นแอร์แขวนนะครับ จากค่าย แครี่บอย หมื่นสองพัน บี ที ยู นะฮะ ตัวนี้ นี่ครับ หมื่นสองพัน บี ที ยู ครับ ทำความเย็นฉ่ำเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ ทำความเย็นได้ดีจริงๆฮะ เบาะญี่ปุ่นนี่ก็หนานะครับ ประมาณห้า นะครับ ห้านิ้วนะฮะ นี่ครับ การเดินท่อแบบนี้นะครับ ช่องลมมีทั้งหมดสี่ช่องนะฮะ ซ้ายและขวานะครับ ตัวปรับลมบอกฐานะนะครับ สีเขียวๆนี่เป็นการบอกฐานะว่าแอร์ทำงานอยู่นะฮะ ส่วนด้านหน้าของเบาะญี่ปุ่นก็จะมีที่วางแก้วนะครับ สีทองทองนะครับกลมๆแบบนี้ฮะ ทั้งหมดข้างละสามนะครับ เป็นหกจุดวางแก้วน้ำได้หกอันนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ มีกระเป๋าของได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยๆเข้าไปหน่อยฮะ นี่ฮะ ด้านนี้เก็บของได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เปิดได้แบบนี้เลยนะฮะ คันนี้ยังติดเบ้าชาร์จเพิ่มเติมนะฮะ เอาไว้ชาร์จพวกโทรศัพท์นะฮะ หรืออุปกรณ์ ด้านหลังได้ด้วยนะฮะ สองหัวนะฮะ อาจจะมีเสียงพัดลมดังสักหน่อยนะฮะ อยากให้เห็นว่าความแรงของพัดลมประมาณไหนนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปซื้อรถ นะครับ ใหม่นะฮะ ให้ใช้รุ่นนี้ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้ง add-on เข้าไปใหม่นะครับ พร้อมกับการเดินทางทุกรูปแบบนะฮะ ยิ่งมี ครอบครัวใหญ่นะฮะ มีเด็กเยอะๆ เหมาะเลยครับ ด้านหลังเย็นสบายแบบนี้นะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับเบาะญี่ปุ่นนะครับ หลังคามือสองสภาพมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับ แอร์แครี่บอย แอร์สามมิตรเรามีไว้บริการนะครับ เบาะญี่ปุ่นก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ